เคมาต่อที่ part สอง นี่ การใช้เรดาร์เนี่ย จอซ้ายเนี่ย กด Alternate ค้างแล้วลูกศรเลื่อนไปทับวัตถุแล้วกดเลขศูนย์อ้าววืด
อ๋อจาก ยังโหลดไม่เสร็จเลยจะบอกทำไม
กูโหลดเสร็จแล้ว เนี่ย
เขาโหลดไม่เสร็จ
เฮ้ย ทับแล้วมันหลุดปะมันดิ้นหลุดเก่ง เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้าแม่งอะไรวะโอ้โห
ไม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้วืดไป แม่งมาถึงแม่งยิงเลย ไหนอะอ่ะ ล็อกเป้าแบบไวๆก็ได้ กดตัว D กด เอฟ สิบเอ็ด ตามด้วยเลขศูนย์ เนี่ย จะล็อกเป้าแบบ แบบ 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 แบบไวๆอ่ะ ในโหมด dogfight อ่ะ
มันสอยตูดกูแล้ว
ล็อกเป้าระยะประชิดอ่ะ กูเห็นแล้วแบงค์
มันสอยตูดกูแล้ว
อ่ะ มันอยู่ ตอนนี้มันอยู่บนหัวกู ไอ้โอ้โห แล้วมันก็บินตามหลังกูอยู่ เฮ้ย เอฟ สิบสี่ Top Gun นี่หว่า เยี่ยม มองไม่เห็น เปิดอินฟราเรดหน่อย
ตูมตูมกูเห็นเม็ดเยี่ยวกระแทกเครื่องบินกูเนี่ย
ตอนนี้ เรากำลัง dogfight อะแม่งอยู่ โอเค โอเค โอ้โห เครื่องบินกูใหม่กว่านะเว้ย กูไม่ยอมแพ้หรอก โอ้สิ่งเหี้ยไปกว่านั้น ลืม set flare
กดยิงอะไรยิง missile
กด spacebar What the hell spacebar
เร็ว ฮะ ยิงไปแล้วโอ้ยเฮีย
มา กูเอาจริงละ
ดับดับแล้วเครื่องดับเครื่องเครื่องโดนโดนยิงโดนยิงโดนยิง
ลงจอดเลย ลงจอด นี่ มึง มึงโดน เอาไส้อั่วมึงคืนไป
ฟักอยู่วะเนี่ย
อีล่วงไหมมึง
ลงจอดฉุกเฉินตัวอะไร
กด G เราเปิดเกียร์ลงจอด เยี่ยม
กดขอไข่ชะลอความเร็วใช่ไหม
อ่า
จะดับเครื่องไปแล้ว
เออ เอาแบบให้ดับเครื่องไปเลย
มาร์คทูไม่
มันล็อก อุ้ย มันยิงกู มันก็ยิงกู กูยิงมัน มันจะโดนยิงไหม ต้องดู มันไม่โดนครับ แม่งปล่อย missile ลูกสองด้วย
ปล่อย flare กด Z ใช่ไหม
อัดอยู่
เฮ้ยโดนโดนมันยิงอ่ะกำลังจะลงเลยอ่ะ
ตุยเพื่อนกูเหรอ
ยูเอสสามแล้วเนี่ย
มึงตุยเพื่อนกูเหรอ
ผู้ชายปะเนี่ย สีขาวคือเพื่อนสีเหลืองนี่
โดน มาล้างแค้นละ
สี
มืดมาก ทุกคนจะเห็นได้ว่ามืดมาก
เอ้ยมันมันไม่ขึ้นเป็นสีแดงวะ
ไม่มันอึดจังวะโดน missile หนึ่งนัดยังไม่เป็นไรเลย
อ่า เจอตัวละ เอ้ยกูต้องการให้จุดแดงๆมันขึ้นตลอดอะ
แบงค์เห็นมันบ้างยังเฮ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูกูเสีย
อยากยิงอะไรสีแดงๆนี่ เพื่อนเหรอ
สีแดงสีแดงนี่คือมัน
อ้าวแล้วกูก็ยิงสีแดงอยู่เนี่ย
ไม่มันมันจะโดนกูไงเมื่อกี้ กูบินอยู่ตรงสีแดงอ่ะ มันเกือบโดนกูไง ไอ้สเก็ตผู้อะไรไอ้ไอ้ปืนกลมึงอะ ไม่เอาคันนี้เอาคันนี้
เอ้ยมันล็อกกูมันล็อกกู
ล็อกตู้มมันระเบิดละ
เออหายละ
เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ไม่ต้องห่วง
มันเครื่องอะไรสิบสี่อ่ะ
อ่า เอฟ สิบสี่ มาอีกแล้ว
กำลังส่งน้ำเยี่ยวนะ
อ่า ส่งฮอนคูไป
เนี่ย
มันระเบิดแล้วไงเหรอ
มันเกิด missile แดกกูมาแล้วเนี่ย
อ๋อ กูเห็นละ
กูหมุนของสวัสดอยู่ ก็คุมเครื่องไม่ได้
เฮ้ยเช็ดโอ้โหเข้ากลางหน้าเลย ดิ่งดิ่ง ดิ่งดิ่งวะดิ่ง
ใส่เกมนี้ต้องให้นนท์อัดไปตลอดแหละกูเล่นไม่เป็น
<laughs> เฮ้ยอยู่นี่อุ้ย ขอโทษ
อะไร ขอโทษอะไรแม่ยกอ่ะ
โทษ มึง มึงตายตายตายแม่งไม่ตาย แม่งปล่อย flare ดูดูลบโคตรเก่งอ่ะ
missile ยิงไปแล้วมา fuck you
เอาให้มันโดนนะมันบอกว่า Fox ทู Fox ทู เยี่ยม โดนแล้ว Nice shot ตกละ เอฟ สิบสี่ โอ้เกิดข้างหน้ากูเลย ข้างหน้ากูเลย เกิดข้างหน้าเลย เฮ้ย โอ้โห ดิ่ง
เชี่ยไม่โดน
วืดเหรอ แม่งปล่อย flare เฮ้ย สองนัดเลย
กูจี้จี้ตูดมันอยู่ จะไปตามเช็ดก้นให้มันอยู่เนี่ย
<laughs> มันขี้ไหล โอ้โห แม่งยิงมาเป็นสายเลย พวกใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เด็กดอยใจเย็น
ยิงปืนกลเนี่ยต้องกะระยะเหรอ
กะระยะดิ ไอ้ตรงเส้นๆน่ะ ฟ็อกซ์ทู โดยไวเปอร์วัน
โอ้ตัดไป ตึ๊ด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 
ระเบิดไปแล้ว
โอเค
เครื่องระเบิดไปแล้ว <laughs> เออ
มาเกิดละ
ล็อกอ่ะ ตุ้มเฮ้ยมาแลกกันคนละนัดไหมน้อง เฮ้ย ยิงกูได้ลงคอ เครื่องระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย กดอะไรวะ
อะไรอะ
ตืดมันตืดอะ
ตืดแสดงว่าช้าเกิน บินช้าเกิน สเตล
วอร์นิ่งอะไอ้เหี้ยแล้วแม่งเติร์ดไหนคือโดนยิงวะ
อันตราย ไม่ไม่ไอ้ตืดมันคือบินช้าเกิน
แล้วเติร์ดไหนคือโดนยิง
อ่า
อ๋อ หายอยู่ข้างหลัง
ไม่โดนเลยแม่ง
มีวิธีหันหลังแบบเร็วๆไหมเนี่ย
กดเลข กดเลขสาม ฝั่งขวา หันกลับไปดูข้างหลัง
ล็อกเป้าเตรียมล็อกเป้า ยิง missile แล้วก็เอาปืนกลยิง missile ตัวเอง
<laughs>
ระเบิดยังวะ
แม่งปล่อย flare มันมันหลบเก่งแท้วะ ลำเดียวยังซ่าขนาดนี้ ถ้ามาสักห้าลำจะขนาดไหน ใครระเบิดวะ
มันนั่นแหละ
มันเหรอ กูยังเห็นมันบินอยู่เนี่ย
กูไม่เห็น
แต่กูเห็น เยี่ยม แตกกลาง แตกกลางเลยมึง
เวหา ตึด อาร์ เอฟ
เอฟ สิบหก พวกเดียวกัน เฮ้ย มันมาแล้ว
นี่นะ
มาแล้ว มันยิงแล้ว มาเป็นควันเลย เด็กน้อย ยิงไปหามึงแล้ว
กด flare อะไรแม่งไม่บอกกูเลย
จัดไง แต่มึงต้องเข้าไปปรับ flare ข้างๆก่อน มึงคิดว่ามึงมีเวลาปรับไหมล่ะ
ไม่บอกก่อนฟ้า
<laughs> มาถึงแม่งก็ยิงกันละ
อยากดีดตัว แม่งเอาเยี่ยวยิงกูเอง
เยี่ยว มึงจะดิ่งกับกูเหรอ เออเออ โอ้สเตล ช้าไปเหรอวะ
ถ้ามันถ้ามันโดนยิงจะมีเสียง
ฮะ
ถ้าโดนยิงจะมีเสียงนะ
มันมีเสียงแบบ เสียงเล็กๆอะ เสียงแบบปิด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 เหมือนนกหวีดอะ
อีกอ่ะหายไปไหนวะ อ้าวกูโดนยิงแล้วกูค่อยปล่อย flare เออเจริญ
เออดี
ไม่เห็นจะมีติดติดมึงเลย
มีดิ
ปล่อยให้หมดเลยปล่อยให้หมดเลยปล่อยให้หมดเลย
กูยังมีเลย เราต้องข้ามกัน
มันต้องปรับตลอดเหรอ
ต้องปรับตลอด
เพิ่มความเร็ว
กูกำลังล่วงแล้ว อือหือ มันช่างมันมาก โออัพ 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 โออ้าว ดิ่ง
ไอ้เหี้ยหายอ่ะ
เออ โอ้ มาอีกแล้ว จิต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  ฟัก you
มันขึ้นตึ๊ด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 
อันนั้นคือเรดาร์ตรวจพบเฉยๆ ถึงไม่บอกเกมนี้เรื่องภาพอาจจะไม่สมจริงนะ สิ่งที่สมจริงคือไอ้เนี่ย
เอ้า กูโดนก่อน เอ้า อะไรวะ แม่งไม่เห็นจะมีเลย ตึ๊ดตึ๊ดมึงเนี่ย
กูมีอะดิ
อ่าหมุนเลย หมุนเลย หมุนเลย ว้าย ช่วยด้วย help me ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
มีคนเอาเยี่ยวยิงมึงอีกแล้วเหรอ
อ่า
อย่า stealth นะ
ครับพี่
stealth ตอนนี้ไม่ไหวนะ
ไม่เข้าใจภาษาที่มึงพูดหรอก
เออ นั่นไง
ใช่ใช่
มาข้างหลังอะ stealth ใน H A W X ไอ้สตอใน H A W X กับสตออันนี้แม่งโคตรยากเลย ต่างกัน นั่นโชว์เพิร์ด บินเฉียดกันโอ้โห เยี่ยม
โดนนะ
โดนโดนมัน โหมาเป็นสายเลย โอ้โห
ตกไหม
ฮะมันตกละ มันตกละ มันก็เกิดใหม่ละ ไม่ต้องห่วง มันเกิดข้างๆกูเลย แล้วมันก็ยิงมาหากูคนแรกเลย
เดี๋ยวจะไปช่วย
โดนไหมโดนไหมโดนไหม โดนไหมโดนไหม เออเด้งไปซะ
โดนนะว่าอยู่ไหนวะ
มันโดนละ
กูยิงมิสไซล์หาพ่อมึงเหรอ
<laughs> ลวงละ เฮ้ยภูเขา เยี่ยม
เยี่ยมต้องยิงซ้ำ
ว่าแม่งเกิดหลังกูอีกแล้วเชด
เห็นหน้าแผนที่เอ็มสิบสี่
แบงค์มันเกิดหลังแล้ว แล้วมันก็ยิงไปหามึงละ
เฮ้ย ปล่อย flare นะ
มันไม่ได้แค่แฟงเดี๋ยวที่จะพ้นดิมันมี missile หลายแบบ ตั้งคอยเลี้ยวเลี้ยวหลบหลบ
วอหนิงวอหนิง
ต้องบินให้เร็ว
หมุนเตียวเตียว
จะพยายามบินให้ต่ำเว้ยเพราะมันจะล็อกเป้ายาก แล้วมันก็ยิงมาละ
กูไม่เข้าใจ
เออ
หนึ่งสองสามหนึ่ง อ๋อมัน
แต่
กูไปบ้าจี้ปล่อย flare อะ
กูกะไอ้นี่ไม่ถูกป่ะ กะเป้าปืนกลไม่ถูกป่ะ แม่งเล็งไงก็ไม่รู้ เล็งไม่เป็น
อ่ะเผลอปล่อย flare อะไอ้เหี้ย
<laughs> มันระเบิดละ ล่วงละ ดาวละ เฮ้ย ภูเขา ผมมองเพลิน เฮ้ย เราไล่ทันแล้ว สิบสองต่อสิบเก้า
ภูอับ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 อะไรวะเห็นแต่ภูเขา
อ่า ต่ำไป
ข้างหลัง
สูงขึ้น เฮ้ยมันยิงมาแล้ว
ข้างหลัง สีขาว
สีขาวคือมิด
โอ้ย คลิปแรกอะคลิปสองก็จะบอกถึงระดับผู้เล่นที่เล่นเป็นกับเล่นไม่เป็นนะครับผม
<laughs> โดน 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 สไป
ตุ่มเป็นศพ เกมนี้ตายมันก็มีอยู่แค่ท่าเดียวอะ
<laughs> ตายอยู่ท่าเดียว เฮ้ย โห เกิดใหม่ข้างหน้าเลยนะ
ไหนวะ
สองนัดแล้วนี่หว่า มันยิงไปแล้วแบงค์ ยิงไปหามึงแล้ว
ไอ้เหี้ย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 เดี๋ยวกูจะ
โดนไหม
ไม่โดนกูเก่งกูเจมส์บอนด์
<laughs> มันล่วงแล้วเยี่ยม
กูไดฮาร์ดกูบูเป็นลิสแต่กูตายเยอะสุด
แบงค์แม่งไดฮาร์ด คนอื่นตายยาก เฮ้ย หาย ไปไหน เฮ้ยแม่ง
มิสไซล์หรอก
ใครฟอกประตู ไอ้แบงค์เนี่ย
อ้าว
นี่แบงค์แม่งยิงโดนด้วย
สรุป เฮ้ยมันกูก็โดนยิง
อ้าว <laughs> มึงแลกกับมันเหรอ
โอ้โหย
ยิงโดนแล้วก็โดนยิง เออ แต่มันไม่ตกว่ะ
แม่ง
มันไม่ตกว่ะ มันอึด
รู้สึกเหมือนกูยิงตัวเองไงไม่รู้อะ